โอ้ย หิวข้าวครับ หิวข้าวอีหลี หิวข้าวจั่งซี้ ไปหาแนวกินข้างนอกกันดีกว่าครับ ไป ไปครับ ไปเฮา ไป
ก็สรุปว่าเป็นการงดนะคะ งดนะคะ
ไปดีบ่วะ
งดก็คือก็ทำได้อยู่
บ่ไปก็ได้ครับ บ่ไปแล้ว ออกไปไสก็ออกไปบ่ได้ ย้อนโรคโควิด ออกไปไสบ่ได้เลย โรคขี้ขลาดเอ้ย สิออกไปเปิดประตูนี่ ยังบ่กล้าครับ ไปเบิ่งในตู้เย็นก่อนนะ มีหยังกิน ตามมาครับ บักพริก เจอบักพริกแล้วครับ อ้าว บักกะถินครับ นี่บักกะถิน เป็นหยังดีเนาะ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอ้า อิหยังมานี่ เบิ่งใกล้ๆ ครับ บักแตงครับ อ้าว จั่งซี้ ไปเลยครับพี่น้อง ตำบักแตง ฝีมือการตำบักแตงผมนี่สินัวปานใด ใส่กระเทียมครับ นี่ใส่ลงไปเลย เทียมหลุด ใส่ครับ แล้วมานี่ ตำครับอันนี้ กล้องตกอีกแล้วครับ นี่ครับ ใส่บักพริกครับ ใส่ไปเลย ใส่ผงนัว ให้มันแซ่บๆ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บละ โอ้ย กล้องจิตกอีกแล้วครับ บักเขือเคีย เอ้ย บักเขือ บักเขือเคียนี่ครับ บักเขือเคีย นี่ เราต้องฝนมีดก่อน นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่สองหน่วยพอครับ พอครับ บัดนี้เราก็ตำ ตำ บัดนี้ก็ใส่บักเขือ บักเขือครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ บัดนี้ก็คือไฮไลท์ของเฮาเลยก็คือบักแตงครับเฮา บัดนี้เฮาก็สิยำก่อน ยำจักหน่อยก่อน อ้าว ลืมล้าง ล้างจักหน่อย ลืมล้าง ลืมล้างพี่น้อง โอ้ย มันใหญ่แท้เนาะบัดนี้ เป็นหยังครับพี่น้อง กินผู้เดียว ทั้งเฮ็ดทั้งย้านมีดบาดมือทีนี้ นั่น ตกซ้ำ สามันครับ บัดนี้เฮาก็สิมาปรุง เฮาเอานี่ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวบักแตง อุ้ย เฮาก็สิใส่น้ำปลาครับพี่น้อง นี่ใส่ไปเลย ใส่น้ำตาล บ่มีน้ำตาลปี๊บครับ ใส่น้ำตาลทรายจักหน่อยหนึ่ง ใส่จักหน่อย พอให้มันมีรสหวาน อันนี้ใส่ขาดบ่ได้เลย นี่คือปลาร้าครับ นี่ โอ้ย เหี่ย พอซะเนาะบัดนี้ บัดนี้เฮาก็สิ เอามีดเสียไปได้บัดนี้ เอามีดนี่ นี่เฮาก็สิบีบบักนาว เฮาสิมาเนียงมันก่อน เนียง เนียง เนียงคือเฮ็ด นี่ เนียงครับ บัดนี้เฮาสิปาดบักนาว เอ้า แม่มึง บักนาวมีแต่เม็ด เอาเม็ดออกก่อนครับพี่น้อง นี่บีบบักนาว โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งบักนาว บักนาวดู ใส่อีกจักงิ้ม นี่ ปื๊ด ใส่บักถั่วนำ บ่มีหยังเลย ใส่ซื่อๆ พอให้มันแซ่บ บ่ตำนำ มื้อนี้สิมาคน นี่เบิ่งเลย เฮ้ย ตาแซ่บครับพี่น้อง มา มา มื้อนี้เฮาก็สิตำเสร็จแล้ว ซิมแล้ว สุดยอดครับ ไปครับ ไปเบิ่งผมกินได้เลย ไป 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 เร็วๆ เบิ่ง นี่ก็คือเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ตำแตง นี่มีไข่ต้ม มีต้มหน่อไม้ครับ แล้วก็มีกุนเชียง แล้วก็มีเส้นครับ เส้นหมี่ครับ ลวกครับ แล้วก็มีผักกระถินครับ นี่มาเลยครับ มาเลย กุนเชียงครับ กุนเชียง แม่มึง มันหนังเกิบ <coughs> แซ่บครับ แซ่บ ล้างมือเด้ ใครกล้าใส่มือ นี่ ล้างมือแล้วล่ะ เอาช้อนส้อมมาอยู่ แต่ว่าใส่ช้อนส้อมมันบ่นัวครับ มันต้องแบบจากมือเลย เค็มขี้มือ นี่ มาต่อไปนี่สิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ การกินบักกะถินครับ เบิ่งครับ ขอลองอีกรอบครับ ขอลองอีกรอบ นี่เบิ่งมา เบิ่ง เบิ่ง ข้อยเฮ็ดสู่เบิ่ง สู่ฟัง เอ้ย ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่เฮ็ดจั่งซี้ อ้างให้ อ้างให้ แล้วก็จั่งใดต่อ แล้วก็ไอ้ลูกเดี๋ยวครับ <laughs> อิหยังนี่ แซ่บครับ นี่ไข่ต้ม ตามด้วย คนแหน่ครับ คนแหน่ ให้รสชาติมันเข้ากันกว่านี้ สิออกไปข้างนอกก็บ่กล้าออกนั่นแหละครับพี่น้อง ย้อนโรค หมูยอเนาะ อันนี้หน่อไม้นะครับนี่ หน่อไม้มาตั้งแต่ชัยภูมิครับ บ้านข้อยเอง ปอกหน่อไม้ เอาไปตุ้ย ตุ้ยกับนี่ ตุ้ยกับน้ำ ตำ น้ำนี่ แซ่บครับ แซ่บ ก็ยังเหนียวคือเก่าอยู่ครับนี่ แต่ว่าก็แซ่บครับ เฮ้ย ว่าบ่เผ็ดครับอันนี้ เผ็ดอยู่เด้อ บักเขือครับ บักเขือ นี่เฮาสิปอกบักกะถินใส่นี่ บักกะถินมันแก่แล้วครับพี่น้อง หูดบ่มันเลย โอ้ย ขี้มูกออกแล้วเด้อบัดนี้ นี่เอาอย่างนี้ เกลี้ยงเลยนี่ เส้นกะทรงติดกันแน่ละครับ ย้อนมันลวกโดน นัว เผ็ดละ เผ็ดอีหลีครับ ตำแตงเฮาก็เบิดลงแล้วครับ บัดนี้เฮาสิมากินเส้นหมี่เฮาครับ นี่ตุ้ยกับน้ำตำแตงครับ อิ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง สมกับหิวข้าวอยู่พี่น้อง อิ่มหลาย อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ ทั้งขี้มูกเด้อบัดนี้พี่น้อง เอา กล้อง กล้อง ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ คันผู้ใดมักนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ